ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven Knight Idle นะครับ นี่นะครับก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่จะเล่นเกมนี้นะครับ โอ้โห ซึ่งเห็นว่าหลายๆคนนะครับเล่นเกมนี้เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันนะครับ ว่าเกมนี้เป็นยังไงเนาะ อันนี้เพิ่งโหลดมาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวแตะเริ่มเกมไปเลยครับ โอเคครับ งั้นก็ขอข้ามสคริปต์เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเองก็แบบ ไม่ค่อยชอบดูแบบเรื่องราวอะไรเท่าไหร่เนาะ โอเค งั้นเรากดข้ามเลยนะครับ เดี๋ยวขอฝึกเล่นแป๊บหนึ่งนะครับ ผมเริ่มไปนี่คือเราต้องใช่ปะ โอเคครับ กลับมาแล้วนะครับ ตอนแรกนะครับ คิดว่าเกมนี้จะยากกว่าที่คิดนะครับ แต่พอเล่นไปสักพักนะครับ ก็ ง่ายมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามีระบบออโต้ให้เราด้วยเนาะ สะดวกมากๆเลยนะครับ ตอนเริ่มก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ น่าจะเป็นการแบบเคลียร์มอนเนาะ เคลียร์มอนเก็บเลเวลนะครับ มีอันดับให้ดูไหมนะ โอเค อันดับ1 stage 83 stage นี่น่าจะหมายถึงด่านหรือเปล่า เคลียร์ไป 83 ด่าน เลื่อนขั้นอัศวิน โห แล้วเข้าไปส่องได้ปะ ส่องไม่ได้หรอ อันดับ stage อ๋อ อันนี้คืออันดับ stage ใช่ปะ โห งั้นก็หมายความว่า เราเคลียร์ stage แรกยังไม่ผ่านเลยอะดิ โอเค ได้ตัวละครใหม่ เอาจริงเป็นเกมที่สะดวกมากๆเลยนะครับ แค่ปล่อยไว้เราก็มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะ ตอนนี้คือเหมือนเรายังจะสุ่มตัวละครไม่ได้ใช่ไหม เราต้องทำ quest แล้วก็เคลียร์มอนให้เสร็จก่อนหรือเปล่า หรือว่าเลเวลเราน้อยไป โอเค งั้นสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปเก็บเลเวลก่อนนะครับ วันนี้แค่แบบพอมาแบบลองเล่นดูเฉยๆนะครับ งั้นเอาไว้พบกันใหม่ใน EP ที่ 2 นะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวขอตัวไปฝึกเล่นก่อนนะครับ โอเคครับ งั้นเอาไว้เจอกันนะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ ไปแล้ว โย่ Let's go.